เทิมจังสิ เทิมจัง
<laughs>
เงยมองมาค่ะ เมื่อเมื่อปูตาปูชื่อปะข้าปูพุ่มปูบุญคุ้มฟ้าบอกรอรับขัน
ค่ะเจ้าค่ะ
ว่าจังไรอีร่างหลามาเหมือ้น
โอ ยอีนางหลาขึ้นหอดคุณปู่ค่ะ วันนี้ลูกเอาตังค์ถวายคุณปู่หนึ่งพันบาท
เออ เอออาจจะเริ่มจะเริ
เฮ็ดผ้าป่ามืออ่ื่น
มหามือโขกมือหลักมือโขกมือว่าสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
ไปเฮ็ดห้องโรงครัว
เฮงเฮงแล้วก็รวยรวย
สาธ
เฮงเฮงรวยรุ วยไปตลอดแล้วลูกเด้อ
จ้า
หามือโขกมือหลักมือโขกมือไม้อืม มาเมื่อนี้อาหารการกินหลายสิ่งหลายอย่างโอ้หลายสิ่ง
เต้าโทแซ่บบ่ปู่
เออใครรู้อืม ไปหักเลย ถ้าพ่อเป็นแม่พ่อ
สาโทแม่นบ่สาโทเอิ้นสาโทเอาผิดขอโทษ
อืม เอออาหลายสิ่งหลายอย่างร่ำมาถวายพอนะลูกเนาะ หายมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลนองให้ทองไหลมานะลูกนะเฮงเฮงแล้วรวยรวย
จ้า จ้า ถวายพวงมาลัยให้ปู่ด้วยค่ะ
เออพวกมาหลอกมาได้นะหมา ลูกค้าเทวดาเจ้ามารับอ้าวหายถูกถูกหมายหมายรำรำรวยแล้วลูกเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ
อ้าววันนี้ของใครอืม
ของซูเปอร์
ชื่อว่าจังไหนโชคฝึก
ชื่อธนพรค่ะ
พระนคร พระกันคือรถหนังมา
ฟอร์ดค่ะ
หกแปดเก้าเก้า
บ่ อืม ได้หรือเปล่าอืม ใจเด้งเอาหางมือโขกมือหลังมือโขกมือหมานะลูกนะเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยกลับไปคือหายค่าถึงน้ำมันชื่อเก้าบาท
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เอาอีกแล้วชื่อเก้าอีกแล้ว ชื่อเก้าบาทอืมแต่ว่าไปหอดปั๊มหมูจักบาท เขาก็เติมให้ช่าง ชื่อเก้าเป็นนะเขาคือว่าเติมดึง
เป็นหยังคือบ่เติมครับปู่
เขาว่าเอาแต่คือเอาแต่คือมาแต่หอปูชื่อผาขาวมันว่า
ครับ
ลดให้เลยสิบแปดลดให้เลยสิบแปดเขาว่าจะคือไหมลูก
ลดให้เลยสิบแปด
อืม
เขาลดให้สิบแปดบาทแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ให้ไปเติมเออว่ามาแต่หอปูชื่อผาขาว
เจ้าค่ะ
อืม ผู้ขาเอาแง่ดูแน่กินไปถวายมาแต่หอปูชื่อผาขาวคือเติมน้ำมันชื่อเก่าเขาเรียกว่าชื่อเก่าผมว่าขายผมลดให้เอาชื่อแปดเขาว่า
เจ้าค่ะ
แล้วลูกเด้อ
ของวันที่หนึ่งบ่คะ
ของวานชื่อหนึ่งอืม
เจ้าค่ะ
มาละเติมไปกลับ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 ได้แล้วลูกเด้อ
ไปกลับได้
เจ้าค่ะ
ไปแล้วก็กลับมาหาพอได้คือเก่าอืมโอ้อาหารการกินมาเฉยๆอืม
ใช่ ปู่ ปู่จื่อชื่อลูกอยู่บ่ว่าชื่อหยัง
ได้รู้หูจักรู้จำมาได้รู้อืมถึงตลอดมาตลอด อืมได้บ่เสียผู้ขาดกับมาคือเก่ามาเรื่อยใจอันเป็นกุศลนะลูกเนาะ
ชื่อว่า ท ปู่ตั้งให้ชื่อทองสอนเด้
เออ เออ
มันสมใส่ทองเลยนะปู่
อืม เออให้ชื่อว่าท่องสอน
ค่ะ
อืมให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยอืมแบบเงินข้ามก่อนท่อแข็งคุณ
อุ๊ย สาธุ
นะอืม
เจ้าค่ะ
บางทีเราบางวักไหมวะอืมขอให้กิจการงานเจริญก้าวหน้าเด้อเด้ออืม
จ้ะ ให้น้ำมัน ให้น้ำมันขายดี
น้ำมันสิบแปดลดลงเลย
ๆเจ้าค่ะ
ขั้นลดลงได้ขายได้ขายได้ขายอืม
ขายดี
เออขั้นลดลงมาสิบแปดเด้อเด้อได้ขายดีเด้อติดประกาศเลยอีหล่ะติดประกาศเลยปั๊มมีสิบแปดสิบแปดแล้วก็สิบแปดเกินราคาไม่ขายไม่ขาย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ว่ากันถึงเด้อเด้อ
จ้า
เมื่อวานไปเลย
จ้า
เมื่อวานไปติดประกาศเลยเด้อเด้อ
จ้า
ไปติดประกาศรับรองว่าขายดีป่านเท่นามเท่ชาเงินก็ถือไรน้องท้องก็ถือไรเขามากเข้าใจว่า
สาธุ ปู่เจ้าค่ะ
อืมให้ได้เรื่องมันเนี่ยอืม
ได้ค่ะ
ขอให้ได้มาลูกเด้อ
ให้ลูกได้เด้อปู่ค่าน้ำมันมาแพงเลย
เออชมความมุ่งมั่นปรารถนาอะไรมาหาพ่อนะ
สองพันไปกลับ
อ๋อ
ลูกเนาะ
แต่กี้พันห้าเดะน้ำมันมันขึ้น
น้ำมันแพงครับ
เอออันไหนมันก็คือเมื่อแต่เศรษฐกิจเนาะ
<chuckles>
เขาเรียกว่าเศรษฐกิจรัดตัว
จ้ะ
อืมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ถ้าบ่ได้มาก็คิดคิดฮอดปู่อยู่มาหาปู่
เออคือมั้งอืม เอออย่างนี้จะเขียงกับอยากมาเลยครับ
โอ๊ยฟังจนฮอดสี่ทุ่ม <chuckles>
เออไม่เป็นไรได้มาหาพ่อเออถือว่าเป็นสิริมงคลได้มากราบคารวะหอปูที่ปะข้าวผอมปูตานะลูกเนาะ
เจ้าค่ะ จ้า
ปูตาปูพุ่มปูบุญคุ้มอาคือช้างกึกขอเพิ่มภาพบารมีองค์ปูใหญ่ของเฮาเด้อลูกเด้อ
ค่ะ จ้า
สักการะบูชาได้คือได้ขังอืม
เจ้าค่ะ
เอามาจังถือร่วมปัจจุปัจจัยมาให้อึ้งนั่งหลับไปสร้างบุญ
จ้า
เออได้ผ้ามูเหตุแล้วลูกเด้อคุณนาบอกอช้ารามืออื่นจะไปวัดป่าโนนจำป่าฟังทางว่าอืม
เจ้าค่ะ ค่ะไปทำโรงครัว
เออไปเฮ็ดโรงครัวไปต่อไปเติมมาลูกเนาะอืม
มีน้อยก็เฮ็ดตามน้อยล่ะปู่เอ๊ย
ไม่เป็นไรมือเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นไม่ได้บีบบังคับใครเนาะลูกเนาะ
เจ้าค่ะ
เฮ็ดด้วยจิตด้วยใจเด้อพอขั้นบ่มักขั้นบ่ศรัทธาจังกับบ่มาหลายผัดว่าหลายเนาะลูกเนาะ
<chuckles> จ้า
ดีมากดีมากสำหรับอีนั่งโชเฟอร์อ่ะพ่อจะให้ตื้อ
อือ ก็มาหาปู่
มือจักว่าตื้อมือจักปากอืมอืม มือตึกบ่เนาะเรื่องนี้เบิ่งกันเด้อเบิ่งตึกกันเด้อคือนั่งหนักหน่อยมือหวานนะเบิ่งมือตึกมั้ยอืม
เอาไปร้อยก็พอแล้วมาของปู่เยอะแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนอืมห้าให้เหรียญนู่นน่ะหรือบ่ได้ใบร้อยหรือได้เหรียญบาท
อะไร ได้เลยได้อะไรก็เอาหมดแล้วของปู่
คักแน่เนาะอืม อืมจะให้ตึกหายน้ำได้ก็ลืมเขาเสียแต่มันเป็นคนขี้ลืมนะกระดอกกระเดียแต่พวก
ไปเอาตะเก่าศูนย์ผลแล
ว้าว้
ว
โอ้คือโอ้ว่าคืออันนี้ให้ไปเติมน้ำมันสิบแปดบาทเด้อเด้อ
เติมน้ำมันสิบแปดบาท
สิบแปดบาทกึ่งกึ่งกึ่ง
เติม
ครับ
เติมน้ำมันสิบแปดแล้วคือเบิ้งลูกอืมให้อึ้งนั่งว่าผู้ขับรถ
สาธุครับ เติมมื้อวันที่หนึ่งบ่ปู่
เติมทีหนึ่ง
เติมวันที่หนึ่งเลย
อ้าว
บ่ให้เติมมือนี่นะ
มื้อนี้บ่ได้เติมติปู่
จ้า
บ่บ่ให้เติมมือวันที่หนึ่ง
เติมสี่สิบนาทีหนึ่ง
เออมือสิได้มาหาพ่อคุณละอืมเติมวันที่หนึ่งเด้อเด้อให้ได้ไปได้มาได้บาทอืม
สาธุ สาธุปู่
เพราะว่ามันมีรางวัลไง
ครับ โอ้มี
มีรางวัลเด้อยืมเด้อมีรางวัลมีรางวัลเป็นเด็กชายสามตัว
ครับผม โอ้ เลขท้ายสามตัว
อืมว่ามันหนาเป็นชายแล้วเราเป็นชายสามตัวแล้วเราเป็นชายสามตัวนะลูกนะดื่มสงสัยว่าเป็นยังมันคือตรงกันเธอลืม
ตรงกันกับใบก่อนไหมปู่
มันเป็นยังมันคือแน่นอนเธอลืม
ของแท้ปู่
ครับ
อืมมันว่าเขาปลอมเลยนะลูกเนาะ
ของแท้ค่ะ
น้ำมันกับว่ามันน้ำมันผสมมันมา
ครับ
ใช่
ลูกคักแน่เนาะ
เพราะปู่จะให้ลูกรวยงวดนี้ไง
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้เนาะลูกเนาะ
จ้า
น่าแปลกจังเลยเรายืมเนาะ
เพราะว่าลูกไม่ได้ลืมสัญญากับ
ครับผม
เออ
ปู่ได้ว่าสามบาทนะมันยังไม่ได้เลย
โอเค โอเคได้เลย
จะได้งวดไหนล่ะสามบาท
จำไว้แล้วเราเห็นไหมเห็นไหมทำไมวันนี้ดื่มคนละครั้งทำไมมันเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
ครับผม
เนาะ เป็นแต่สงสัยว่าลืม
สงสัยอยู่ครับ แอดยิมก็สงสัยอยู่ครับ
มันว่าคือกับเป็นแต่ไปรุ่งโคร่มโคกไทยอยู่ด้วยเนาะ
<laughs> ครับผม
เออพ่อโอชาอยู่ด้วยเนาะเนาะ
เจ้าค่
ครับ
โอชาเอาซะแล้วอยู่แล้ว
ะ
ตรงกันกับเจ๊นกไหมปู่
อืมเออคนละงกได้อันนี้ว่ามันงกได้
ครับผม
อืม
อันนี้มุก
อันนี้ผู้ขับรถได้
อันนี้มุกดาหาร
ครับ
อืมคนละคนนะลูกเนาะแต่ว่ามันไปตรงกันได้ยังไง
ตรงกันครับ
เจ้าค่ะ
เออตรง
ปู่ยังไม่เคยไปมุกดาหารเนาะ
ตรงพินิจพิจารณาดูนะลูกนะเออพินิจพิจารณาคนถือได้ถูกได้ราบบ่จำเป็นเอาอีหยังมากมายนะลูกเนาะอืม
ค่ะ เจ้าค่ะ
ขอให้ได้เติมน้ำมันขึ้นไปไปครับมาหาพ่อเด้อลูกเด้อ
จ้า จ้า จ้าค่ะ
ขอให้เจริญเจริญขอให้อายุวันนะสุขภาระหางมือดีได้ทุกผู้ทุกคนรำรำด้วยด้วยเด้อลูกเด้อเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยกิจการงานให้เจริญก้าวหน้านะลูกนะ
จ้า เคาะหัวให้ลูกนะปู่มันคือปึกแท้ เจ้าค่ะ
อ่าได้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 
เอาหัวให้โซเฟอร์นำแหน่ค่ะ
เออโชเฟอร์จะลืมเราจะถือลืมแล้วเด้อร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบก็ลืมว่ากันอ้าว
ค่ะ
อืม
บางทีหายใจเด้อบางเอาไม่ถูกไม่รับไม่ถูกไม่หมายสุขภาพแข็งแรงบีบข้อมันไว้เลยคือแปดนะ
พกพกโลดปู่พก
รู้จักมั้ย เออเอาหางเงาไปลืม
ปู่ก็ให้คุงวดอยู่
ครับ
ปึก
ด้วย
สาธุสาธุปู่
สา สาธุสาธุ
ครับแอดยิมกกราบขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะครับเนาะคือเช้าวันเช้าแก่ๆของวันที่ ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกห้าครับกามารวบลับตัดตอนตั้งแต่เมื่อเช้าแต่ เอฟ ซี ขึ้นมาจากเกนกเนาะครับเนาะอ่าเกนกปูก็ให้หนึ่งเก้าครับขอทุนเรียนให้ลูกชายปูก็เลยบอกไปยิบสิบเก้ากับสิบแปดเด้อครับเด้อสำหรับเกนกหนองงัวซ้อครับปูให้ย่ามใดก็บ่เคยพลาดเด้อครับเด้อเกนกหนองงัวซ้อครับก็มาต่อด้วยคลิปอ่า เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นมาจากคุณแม่ปั๊มน้ำมันครับอยู่มุกดาหารครับเพิ่นก็ได้มาประจำทุกงวดครับผมเพิ่นก็มีโชคมีหมานกับปูถึงสิมีบ่มีเพิ่นก็มาอยู่เป็นตลอดครับเพิ่นได้ก็นำอาหารครับอาหารมาถวายปูเลยเทิงเฮ็ดเป็นกับข้าวกับน้ำมาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะครับเนาะคุณแม่อ่าปั๊มน้ำมันอ่าจังหวัดมุกดาหารครับก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้คุณแม่เพิ่นโชคโชคมันมันด้วยความใจบุญสุนศรัทธาของเพิ่นครับเพิ่นได้นำกับข้าวกับปลาอาหารต้มปลาคอใหญ่หรือว่าปลาคอใหญ่มาถวายปู่ครับแอดยิมก็คันได้ไปย่างเบิ่งเนาะครับเนาะค่าถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะเอาเป็นความฝันของแม่ครู่ก่อนครับแม่ครู่แบบว่าแอดยิมย่างขึ้นไปเทิงหอโอ้ยฝันดีหลายแอดยิมว่าซั่นว่าแม่ครู่ว่าครับฝันดีคักแบบบ่ต้องกลับปาดว่าคือเป็นตาคักตาแน่แท้ว่าครับอ่าครับว่าปูอ่าอยู่วัดปูเททองครับที่หรือปูฤาษีหลังแตกอะครับมาเข้าความฝันครับบอกให้ยิ้มสั่งความให้ยิ้มนะครับเนาะมาบอกแม่ครู่อย่าลืมเด้อเลขสิบเอ็ดว่าซั่นว่าอ้าวพี่น้อง พ่อว่าแม่นไปหยังคือบ่ได้กลับคือสิฟังคักฟังแน่แท้เลขสิบเอ็ดมันกลับบ่ได้เนาะครับเนาะครับฝันว่าอย่าลืมซื้อเลขสิบเอ็ดอ้าวกับฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับผม ครับแม่ครู่ฝันนะครับเด้อฝันว่าครับฝันว่ายาไอ้ปู่วัดปู่เททองมาบอกให้ซื้อเลขสิบเอ็ดครับผมอันนี้สำหรับความฝันของแม่ครู่ครับกับพิจารณาไว้ครับผม ครับสำหรับเอ่อ ค่าค่ายครับแม่ไอ้ปู่บอกเอ่อนาคน้อยครับแต่งขันหาเนาะครับเนาะแต่งขันหาครับ เอาไปใส่รถ คันแดงนะครับเด้องวดนี้แอดยิมถามว่าเอาใส่รถคันใดครับปู่บอกว่าเอาคันมาแดงครับแต่งขันหาแอดยิมว่าเอาใส่ทั้งหน้าหรือทั้งหลังปู่บอกว่าเอาใส่ทั้งหน้ารถมาแดงครับผมแต่งขันหาเนาะครับเนาะครับแล้วก็ให้ใส่ค่ายสิบเก้าบาทครับผมให้ใส่ค่ายสิบเก้าบาท ครับแต่งขันหาใส่ค่ายสิบเก้าบาท ครับ ก็เป็นห้าหนึ่งเก้านะครับเนาะห้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งห้าห้าเก้าพี่น้องอย่าลืมเด้อครับเด้อครับผมแล้วก็ปู่ให้ทุนการศึกษาเจนกหนองงอซ้อเพราะว่าเจนกเพิ่นกามาแต่งขันขอบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาซอยครับให้ลูกชายเพิ่นได้มีได้ทุนเรียนว่าซั่นนะครับอ่าเพราะว่าฐานะทางบ้านก็ขัดสนเนาะครับเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีครับค้าขายก็บ่ได้ก็มาขอบารมีเพิ่งบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับขอให้ปู่ซอยให้ลูกชายอ่าได้ทุนเรียนครับส่งเรื่องไปให้ เรื่องผ่านเนาะครับเนาะจะได้ทุนการศึกษาอ่าจากรัฐบาลว่าสิครับได้ก็ได้ทุนเรียนครับผมปู่ก็เลยให้สิบเก้าตัวเดียวครับพ่อแม่พี่น้องให้สิบเก้าตัวเดียวเออให้ทุนเจนกทุนเรียนสิบเก้าตัวเดียวอ้าวก็ฟังดีๆพิจารณาครับครับผมปู่ก็เลยเว้าขึ้นมาอีกครับอ่าครับ ยิ้มว่าท่านว่าความสูงขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเท่าใดว่าท่านว่าครับความสูงขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะครับเนาะความสูงขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณความสูงกะ วัดจากพื้นดินขึ้นมาเลยครับไปหา ยอดเศียรเพิ่นครับกะเก้าเมตรเก้าสิบห้าเซนครับพี่น้องเก้าเมตรเก้าสิบห้าเซนนะครับเด้อครับเก้าเมตรเก้าสิบห้าเซนความสูงขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับผม ครับก็อย่าลืมห้าเก้าเก้าห้าครับกลับไปครับผมแล้วปู่ก็ยังมาบอกอีกหนึ่งแปดพร้อมครับผมหนึ่งแปดพร้อมนะครับเด้อครับแล้วก็ปู่ได้บอกอ่า นางแตงโมครับนางแตงโมนี่ก็คือเจ๊แตงโมครับได้นำจานอ่าแต่งขันคารวะปู่ครับอ่าซอยรวมเฮ็ดรวมสร้างกับปู่สะสมบุญครับปู่ก็เลยงวดนี้ปู่ว่าสิให้รถเก๋งหน่อย อ่าเจ๊แตงโมครับผม สิบแปดบาทไปซื้อรถเก๋งหน่อยพะนาพี่น้องอ่าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของแกงแตงโมเฝ้าไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลด่วนเด้อครับเด้อครับสำหรับท่านใดครับอยากได้ครับอ่ารถเก๋งหน่อยครับก็ไปหยิบไปหาหนึ่งแปดไว้ครับผมหนึ่งแปดตัวเดียวโคโลครับพี่น้องครับผม ครับฟังดีๆพิจารณาคักๆครับผม ปู่บอก สิให้รถเก๋งหน่อยนางแตงโมให้สิบแปดบาทไปซื้อรถเก๋งหน่อยพี่น้องอ่าฟังดีๆครับ ครับแล้วก็ปู่นะครับเนาะก็ให้ติปอ่าให้ติปอ่านางนกนงงซ้อครับผมก็ขออนุญาตเอิ่นเพิ่นซื้อนางนกเนาะครับเนาะตามคำปู่ครับผมปู่ก็ได้หยิบธนบัตรครับหรือว่าหยิบเงินครับจากต้นเงินของ เอฟ ซี ที่มาจากโคราชครับผมมาจากโคราชดึงมาเป็นแบงค์ธนบัตรแบงค์ร้อยนะครับเนาะเป็นธนบัตรแบงค์ร้อยครับเลขท้ายเงินนะครับเด้อ เลขท้ายเงิน แปดหก เจ็ดสองครับอ่าแปดหกเจ็ดสองครับผมแปดหกเจ็ดสองกลับไปจัดนะครับเด้อห้าน้อยมื้อนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าตัวเลขของ เกนกนงกซ้อนี่งวดก่อนที่ผ่านมาครับที่เพิ่นมาปูให้ติปก็เป็นครับก็เป็นห้าน้อยครับห้าน้อยรอบอาหารกลางวันครับก็คุณละครับจัดฮอตดึกดึกเดินเดินก็จัดไปรถครับก็เป็นห้าน้อยอาจจะเป็นเจ็ดสองเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดสองหกสองสี่ก็ได้ครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลครับผม ครับกลับมาต่อนะครับเนาะกลับมาต่อครับคลิปคุณแม่มาจากอำเภอมกหรือว่าจังหวัดมุกดาหารครับผมที่เพิ่นนำกับข้าวกับน้ำมาถวายปู่ประจำทุกงวดครับผมครับเพิ่นมีโชคมีหมานครับถึงเพิ่นสิบ่ได้หลายแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นตาอยู่ครับคันบ่ได้มาฟังคำเว้าคำจาหรือบ่ได้มาสักการะกราบไหว้ปู่ครับเพิ่นบ่แล้วครับเพิ่นก็ได้เฮ็ดกับข้าวกับปลาหรือว่าอาหารวางข้าวมาถวายปู่ครับผมปู่ก็เลยให้ค่าน้ำมันครับว่ามุกดาหารครับน้ำมันก็แพงครับค่าไอ้ ระยะทางก็ไกลปู่ก็เลยให้ เอฟ ซี คุณแม่มุกดาหารเนาะครับเนาะมาจากมุกดาหารเจ้าของปั๊มน้ำมันครับผมกะสิบเก้าตัวเดียวโคโลครับพี่น้องอ่าครับสิบเก้าตัวเดียวโคโล ปู่ว่าน้ำมันสิบเก้ามันแพงมันสิหาซื้อบ่ได้ปู่ให้ไปซื้อสิบแปดนี่ครับให้ไปซื้อสิบแปดก็มาตรงกับเงินค่าซื้อรถเก๋งหน่อยแตงโมพอดีนะครับเด้อครับกลับไปพิจารณาเบิ่งทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับผม ครับ แล้วครับเพิ่นก็คุณแม่มุกดาหารเจ้าของปั๊มน้ำมันเนาะครับเนาะเพิ่นมาเพิ่นก็ต้องมีโซเฟอร์เพิ่นมาเป็นประจำครับเพิ่นก็ให้โซเฟอร์ขับรถมาเป็นหมู่โดยตลอดครับงวดที่ผ่านมา ปู่ก็ให้ทิปโซเฟอร์คือกันเด้ โซเฟอร์ที่มาพร้อมกับคุณแม่ครับ ออกตรงๆครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปหยิบไปหาไว้ครับเพิ่นก็เป็นลูกน้องเนาะครับเนาะเพิ่นก็พาขับรถมาซื่อๆครับแต่ว่างวดนี้ปู่ก็ได้เอิ้นโซเฟอร์เข้าไปอีกแล้วปู่ว่าจะให้ทิป ให้ทิปนั่งโซเฟอร์เนาะครับเนาะให้ทิปปู่ก็ได้ดึงธนบัตรมาครับผม พี่น้องแปลกใจครับบ่ครับอ่าธนบัตรใบนี้ครับมาตรงกับอ่าเลขทิปที่ธนบัตรที่ปู่ดึงให้นกอ่า เกนกหนองกระซ้อพอดีครับของเกนกหนองกระซ้อมัน หกเจ็ดสองบ่ครับอันนี้เจ็ดเจ็ดสองครับพี่น้อง เจ็ดเจ็ดสองเด้อครับเด้อครับเลขท้ายตรงกันพอดีแอดยิ้มก็นั่งคิดอยู่แต่ว่าแอดยิ้มคันได้เว้าครับปู่ก็ท้วงก่อนเลยว่ายิ้ม อ่า ที่คิดไว้แม่นบ่ซั่นว่าเออแอดยิ้มค่อยคิดออกเนาะครับเนาะว่าเลขท้ายเงินเป็นหยังคือมาตรงกัน ครับเพราะว่าเจ็ดสองคือกันไหมครับครับ เอฟ ซี ย่างไปพ่อหรือว่าพักเที่ยงเนาะครับเนาะจะพักเที่ยงครับไปพ่อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปหยิบไปหาไว้ปู่ว่าเป็นเลขท้ายรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับเด้อเจ็ดเจ็ดสองนี่พี่น้องครับเจ็ดเจ็ดสองนี่ว่าปู่ว่าเป็นเลขรางวัลเลขท้ายสามตัวให้ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผมครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับก็มีความฝันของแม่ครู่ครับแม่ครู่ก็บอกว่า เน้นเน้นเน้นตรงๆเลยครับแม่ครูบอกว่าบ่ต้องกลับว่าซั่นว่าอ่างวดนี้บ่ต้องกลับครับคือว่า ฝันว่าได้ไปวัดปู่เทท่องที่เฮาไปเซตไปสร้างองค์ปู่พญานาคหรือว่าองค์ปู่เวสสุวรรณ ฝันว่า ปู่ปู่ที่ประจำนั้นคือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของแม่ครูนะครับเนาะมาบอกผ่านยิ้มบอกให้ยิ้มมาบอกแม่ครูว่า ครับอย่าลืมซื้อเลขสิบเอ็ดพี่น้องอ่าอันนี้เป็นความฝันของแม่ครูแม่ครูเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีครับที่เพิ่นไปดึงอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเมื่อวานมาไว้ครับมีแปดสองแปดห้าครับหรือว่าหกแปดห้าครับผมที่แม่ครูไปดึงมาไว้กับสิบห้าเมื่อวานนี่ครับผมแม่ครูเพิ่นก็มานอนฝันว่าปู่วัดปู่เททองมาบอกให้อย่าลืมซื้อเลขสิบเอ็ดเพราะว่าสิบเอ็ดงวดที่ผ่านมาก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าถึงแอดยิมนี่ครับเก็บคือกันครับเพราะว่าก็ดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้หลายใบคือกันครับเห็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่ไสก็กวดเรียบไว้คือกันครับครับก็หลายใบพอสมควรครับที่แอดยิมดึงไว้งวดที่ผ่านมาครับถือว่าเป็นเก็บคือกันครับงวดนี้ก็อย่าลืมคืออาจจะแบบปู่ตาครับให้ผ่านซื้อเนาะครับเนาะให้ปู่เททองมาเข้าฝันอ่าผ่านแอดยิมบอกให้แม่ครู่ครับบอกว่าอย่าลืมซื้อเลขสิบเอ็ดครับ เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับเนาะได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับได้เบิ่งคลิปแอดยิมแล้วรวยแล้วก็ขอให้โชคมาโชคมันมันลำลำรวยๆครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะต้องการบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าองค์ปู่ฤาษีลังแตกหรือว่าองค์ปู่สังกระจายหรือว่าเหรียญปู่ตารุ่นซอยสางนะครับเนาะก็โทรมาหาแอดยิมครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่งครับผมครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมก็ขอ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับแอดยิมก็กราบขอสวัสดีครับ